สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงไปเดินตลาดมานะคะ ได้เนื้อปลาโชกุนมาค่ะแม่ค้าที่ขายปลาจำหญิงได้ด้วยค่ะดีใจมากๆค่ะ
แม่ หญิง
และขอบคุณที่ทักทายหญิงนะคะการล้างปลาของเราให้เรียบร้อยล้างผักของเราด้วยนะคะ
จัด และ
ผักของหญิงก็จะมีมะเขือพวง กระชาย และพริกไทยสดค่ะการล้างทุกอย่างให้สะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ
จัด
และหญิงก็จะนำปลามาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะในส่วนของพริกไทยด้วยนะคะ
ตัด
ให้เป็นท่อนเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทำกันเลยค่ะ หญิงขอไปค้นหาน้ำพริกแกงและน้ำมันหมูก่อนนะคะ น้ำมันหมูที่หญิงใช้วันนี้เป็นชนิดเจลค่ะ หญิงจะนำเนื้อปลามานาบในน้ำมันหมูนะคะ ให้เขามีกลิ่นหอมค่ะ และมีลักษณะแข็งเล็กน้อยค่ะ หญิงไม่ได้ตั้งใจจะทอดให้กรอบนะคะ หญิงแค่จะให้เขาแข็งขึ้นและมีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นค่ะ หญิงใช้กระทะเดิมตามด้วยน้ำมันหมูลงไปเล็กน้อย ใส่น้ำพริกแกงลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะหญิงก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว
และ
กะปิ และใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีและส่งกลิ่นหอมชิมรสดูนะคะ ขาดเหลืออะไรก็ปรุงแต่งเลยค่ะขอเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวและใส่น้ำเปล่าลงไปอีกเล็กน้อย
หญิง
ตามด้วยผักของเราลงไปผัดแบบนี้ได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันและหญิงก็จะใส่เนื้อปลาลงไปค่ะด้วยผงชูรสและน้ำปลาที่ขอบกระทะเล็กน้อยค่ะ
ตาม
ขั้นตอนนี้ผัดคลุกเคล้าเนื้อปลาให้เบามือนะคะ ระวังปลาจะแหลกค่ะ ชิมรสดูได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ
เมื่อ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเนื้อปลาโชกุนผัดพริกแกงของหญิงในวันนี้ค่ะ หญิงจะบอกว่าหญิงไม่แน่ใจว่าหญิงเรียกเนื้อปลาชนิดนี้ถูกหรือเปล่านะคะ
หญิง
ก็มัวแต่คุยกับแม่ค้านะคะจนลืมชื่อชนิดปลาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมตักผัดเผ็ดเนื้อปลาโชกุนของเราไปเสิร์ฟกันดีกว่านะคะ
เมนู
วันนี้แฟนก็เรียกร้องมานะคะ อยากกินเมนูปลาปลาค่ะเผ็ดแต่เผ็ดน้อยๆพริกไทยเยอะๆ
ผัด ใส่
ให้ได้ความเผ็ดจากพริกไทยว่าถ้าทำเผ็ดเกินไปแฟนจะกินพริกไทยไม่ได้ค่ะหญิงชอบกินมากเลยนะคะ
เพราะ แฟน
เครื่องเทศจำพวกพริกไทย กระเทียม กระชายอะไรประมาณนี้ค่ะ มาพูดถึงรสชาติของเมนูนี้กันบ้างค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ความอร่อยก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ยังคงความจัดจ้านเหมือนเดิมนะคะความหอมกะปิ
มี
มีความเผ็ดร้อนของเครื่องแกงความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศ
มี
ได้เหยาะน้ำปลาไปนิดๆนะคะ หญิงจะบอกว่าชูรสชาติเมนูนี้มากๆเลยค่ะ อารมณ์เหมือนกินปลาดุกผัดพริกแกงค่ะ แต่หญิงจะบอกว่าเนื้อปลาโชกุนความนุ่มละมุนลิ้นกว่าค่ะ
มี
เอามาผัดเผ็ดแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ ความจริงแล้วเราจะใช้เนื้อปลาอะไรก็ได้นะคะสำหรับการทำเมนูนี้
มีเนื้อ
ปลาอะไรอยู่ก็จัดได้เลยค่ะ หญิงเพิ่งได้เคยกินเนื้อปลาโชกุนครั้งแรกนะคะ หญิงว่าอร่อยดีค่ะ
เผ็ด
อร่อยร้อนแรงมากนะคะสำหรับมื้อนี้แล้วค่ะ
หมด
ทั้งผักและเนื้อปลาเมนูวันนี้ขายดีค่ะ
สำหรับ
วันนี้หญิงก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ